ไม่รู้ใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดเผ่าไทยนะ จะมาขอหวย กับแม่ตะเคียนตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาสามคนนะ เดี๋ยวเราจะมาขอเลขกับแม่ตะเคียนตรงนี้ท่านผู้ชมวันนี้กลับมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะ เพื่อไม่ให้การเสียเที่ยวท่านผู้ชมมาขอหวยให้ด้วยนะครับ <laughs> มาดูกัน <laughs> มาแล้วนะครับก็ต้องมาขอเลขกับแม่ตะเคียนเดี๋ยวจะพาไปดู อะไรนะไอ้ไข่ด้วยใช่ไหม ไปขอไอ้ไข่ด้านล่างตรงนู้นนะ ขอเลข ตรงนี้มาจุดธูปขอกับแม่ตะเคียนตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมนี่ มาติดตามรับชมกันไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมนี่เราเอา ดอกไม้มาด้วยอ่ะให้อาภาด้วย ครับเดี๋ยวเราจะมาขอโชคขอลาภให้กับผู้ชมทุกท่านนะในช่วงเวลานี้เนี่ย
สาม
ก็น่าจะประมาณหกโมงแล้วมั้งเนาะ
เขาไหว้กี่ดอกสองดอกเหรอ
ถ้าไหว้สามดอก ถ้าไหว้ขอสามดอกถ้าแก้บนหนึ่งดอก ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมา อ้าวไม่ใช่นะไม่ใช่ไข่ <laughs> เจ้าแม่ตะเคียน
เออ
เจ้าแม่ตะเคียนห้าดอกเก้าดอกแล้วนี่
ห้า
อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขอเลขจริงๆไปทุกที่ไปขอเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยเราส่วนใหญ่จะสังเกตจากตรงนี้ของคนอื่นก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็จะมาไหว้เนาะ
เท่าไหร่แล้ว อ่า
ห้าหรือเก้า ดูดี
เก้าเก้า
ดูอันที่มันอันเด็ก
ๆนะครับ มาขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนที่นี่ดูนะครับ ฝนมา
ฮัลโหลค่ะหัวหน้า หนูจำไม่ได้ค่ะ ค่ะทุกทีพี่อีฟลงให้หนู ค่ะหนูก็เลยไม่ได้จำเลย
มาท่านผู้ชมนะครับผมก็
ยี่สิบห้าค่ะ
จะมาขอโชคขอลาภให้กับผู้ชมทุกท่านนะวันนี้มาช่วงเวลาช่วงเย็น นะเดินทางมาสักประมาณกิโลเนี่ยหลายสิบโลเหมือนกันแล้วเนี่ย เนาะเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะแล้วก็เพื่อตัวเองด้วยขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันท่านผู้ชม
ของตรงไหน
นี่นะ
หัวหน้า
มุมนี้ได้ไหม
เนี่ย
หนู
อะไร
ของเลย
ข้างบน
ไม่มีแล้วค่ะหนูส่ง
สาธุท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะ
ส่งพ่อ
ขอโชคขอลาภกันท่านผู้ชม ของเลยนะครับ มุมนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ด้านหน้าเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชม
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาขอในช่วงนี้เนาะนี่นะ
นี่ไงได้หมดอ่ะ
ได้หมดเลยท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูชุดนั้นที่เรามารอบแรกท่านผู้ชม ที่เราขอกันอะ
อันนี้ตรงโคนอันนี้มา
ใช่
กลางรังโนนหัว
เสียงลิงรีดเรไร เนี่ยแต่ก่อนนะผมไปดูตรงด้านหน้าตรงนู้นตรงหัวใช่มีครอบเจาะเข้าไปเลยเหมือนทองเลยอ่ะเหมือนแผ่นทองแปะอยู่เลย
ก็นั่นหัว
ใช่ใช่ ท่านผู้ชมอย่าพาไปดูด้าน ด้านตรงที่ผมถ่ายรอบที่แล้วนะ นี่มีคนเริ่มมาขอเลขที่นี่เหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ อืม นี่ท่านผู้ชมยาวมาถึงนี่เลยนะยาวมากๆนะครับยาวมากๆเลย ครับนี่นะจุดนี้นะที่ผมมาหารอบที่แล้วท่านผู้ชมนะมีเลขอยู่ด้านในเห็นไหม ด้านในนั้นนะ เห็นไหม นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ เออแต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนจุดใหม่นะท่านผู้ชมเนาะ
ไหนที่สวยๆอ่ะ
ตรงไหนเหมาะจะหาเลขท่านผู้ชมช่วยกันดูหน่อยนะครับ
ตรง
สาธุ
ตรงตาดีไหมเนี่ย
เอาตรงเป็นตาตาไม้ดีกว่า
อ๋อตามา
เนาะ ได้โชคได้ลาภท่านผู้ชมเนาะเอามือนี้เลยไหมอาภา
อ่าตรงนี้แหละอาว่าตรงนี้
เนาะ เอาเลยเนี่ยหมดหมดเนี่ย
อาว่าถึง หมดนี่เลยใช่ไหม
เออ ท่านผู้ชมจริงๆเลขเนี่ยก็คือการเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับการเราจินตนาการขึ้นมานั่นแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจริงๆท่านผู้ชมเห็นในกล้องอาจจะดูไม่มืดนะแต่ในความเป็นจริงตรงนี้เริ่มมืดแล้วนะท่านผู้ชมอืม
เยอะเยอะใช่ไหม
อืม เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวรูป รูปกันดูท่านผู้ชมจะมีเลขขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นจะหาจุดใหม่
ของอะ เดี๋ยวจะไปดูนี่
ดูนะครับท่านผู้ชม ช่วยกันสังเกตนะครับ ไฟอาจจะไม่ค่อยสว่าง อันนี้ผมเคยมาหาให้ท่านผู้ชมแล้วนะรอบก่อนหน้านี้นะครับ เสียงดังมากเลย ตัวอะไรจิ้งหรีดเหรอ
จิ้งหรีด เสียงนี้ไม่ใช่อ่ะ เสียงคล้ายๆงู
งูเขียวเหรอ
ใช่งูจะร้องดัง ขอแม่แม่
ดูท่านผู้ชมดูเดี๋ยวแม่จะบอกว่า แป้งเข้าตากูอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ท่านผู้ชมนี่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 
โอ้
นี่ มาทางนี้ดินี่เห็นไหมชัดเลยนี่
เออ
ขึ้นเลยนี่ เนี่ย เลขอะไรเนี่ย
อืม
เห็นไหม
อืมอืม
ลองหาตัวคู่ซิเป็นเลขอะไรดี รูปปุ๊บขึ้นปั๊บท่านผู้ชม รูปปุ๊บมาเลขเลขสามมาเลยนี่
เลขสาม
โผล่ชัดมากเลยนะ เอา แม่ให้ให้เด็ดๆนะแม่นะเจ๊ดังๆเผื่อคนพิโลกดูอยู่ท่านผู้ชมนะเผื่อแม่ให้ตรงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็พยายามส่องสังเกตให้ท่านผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกันนะ ตอนนี้มีเสียงรบกวนมา ท่านผู้ชม วังเวง เสียงงูเขียวแน่เลย
เสียงดังมาก
อืมดังมากเลย
นะ
เดี๋ยวเราจะหาตัวประกบกับเลขสามนะท่านผู้ชมนะ สังเกตกันนะประกบกับเลขสามจะเอาเลขอะไรดี อืม รู้สึกว่าไฟไม่พอหรือเปล่า นี่ท่านผู้ชม
เห็นไหม
อยู่ในกล้องตรงไหนเนี่ยมองในกล้องไม่เจอชี้ชี้หน่อยดิ
เห็นไหม ไหนไหนวะ
อยู่ในกล้องหาไม่เจอ
ไหนเนี่ยเดี๋ยวเก๊
นี่ปะ
ไม่ได้ไม่ใช่
ในกล้องหาไม่เจอ
เอาเมื่อกี้หายอะ
นี่ปะ
ฮะ
อ้าวหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เห็นแวบเดียวใช่ไหม
อืม
ไม่ชัดเจนนะท่านผู้ชมยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ดูดิดูดีดูดี
เดี๋ยวหาก่อน
มาแล้วล่ะมาแล้วล่ะท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วนะ
นี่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 
มาแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่นี่อันนี้ตัวนึงนี่ตัวนี้
อ้าวอ้าวส่อง
เห็นไหมยังชัด
อ่ะอ่ะ มันมันไม่สว่างป่ะ
ฮะ
ไม่สว่างอ่ะอาพาชิตัวไหน
ไหนวะ
ไปไหนอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมตัวนี้เหรอ นี่เหรอ
ไหน
เอาใหม่ดิ
นี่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  เห็นไหม
อืมอืมอืม เห็นไหมท่านผู้ชม
นี่นี่นี่
อาภาเห็นเลขอะไร
เห็น ห้าเนี่ย
เลขห้าใช่ไหม
เออเนี่ยเห็นไหม
อ่าเนี่ยอันนี้นะท่านผู้ชมตรงนี้นะ เลขห้านะโอ้เล็บก็ทำไมเป็นเนี้ย เอาไม้ชี้แล้วกันอาภาชี้
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
อ่าฮะ
เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า ต้องหันทางนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
ถึงจะเห็น ไฟไม่พอนะท่านผู้ชมว่าไหม ไฟไม่พอนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ตัวนี้
นี่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นยังชัดเลยเนี่ยเห็นไหมนี่นี่เนี่ยห้าเนี่ยเนี่ย
อาภาเห็นเลขอะไร ตัวตัวนั้นใช่ไหม
เออ
เลขห้านะครับท่านผู้ชมตัวนั้นเลขห้าครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเมื่อกี้นี้
ของหนู
เลขห้าไม่อีกตัวหนึ่งที่อาภาเห็นตรงเนี้ย
นี่นี่ไงนี่ไง
อ๋อตรงนี้อ่ะเนี่ย
เออเออ
เลขเจ็ดเหรอ
ไม่รู้
เออถ้าหันทางเราเลขเจ็ด
มาดูมาดูเลขมาดู
เออ
มาแล้วท่านผู้ชม น้องเหมียว เหมียวแมวดำมาแล้วท่านผู้ชมลองดูอ่ะ
ไม่รู้อ่าดูสิ
อย่าให้น้องหาเลขท่านผู้ชม
สองป่ะตัวผู้ตัวเมีย
เก้านี่
อ่า
นี่นี่เก้า
ใครจะขึ้นไปถ่ายสูงเกิน
อืม นี่เก้า
ไปเรียกมานี่
มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหม
นี่มานี่มาดูเลขมาดูเลขมาดู
อืม
เนี่ย
เลขมาดูเลขเร็ว
เนี่ย
ใช่ใช่
เห็นไหม
เห็นเห็น
ไหนดูเลขสิดูเลขก่อนดูเลขก่อน
เออ ที่ตรงกับเลขไอ้นั่น
มีเลขไหม
อืมใช่
ตรงกับเลขไอ้คนนั้น
มีเลขเปล่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แมวชี้ <laughs> มาเร็วมา น้องดำมาน้องดำมาเร็วมาแมว
ไม่เอา
ตรงไหนลูก
จะให้เกา
อ่า
ไหนมาดูสิ
มาดูเร็วเร็วมาช่วยกัน มาหาโชคหาลาภท่านผู้ชม แต่ตรงเมื่อกี้นี่ของอาภาเห็นเลข เก้า
เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้า
เก้าเลขห้าเลขเจ็ดนะท่านผู้ชมอาเอาอาภาชี้ใหม่เลขเก้า
นี่เลขเก้านี่เลข
เก้านะครับ
อันนี้เจ็ด
เจ็ด
นี่ห้า
เลขห้านะ เห็นไหมท่านผู้ชมเก้าเจ็ดห้า
เห็นชัดนะในกล้องยังเห็นชัดเลย
ใช่เจ็ด อันนี้เก้านะครับ
นี่เจ็ดอันนี้เก้าอันนี้ห้า
อ่าตัวนี้เลขห้าตัวดำๆนี่นะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูมาดูฝั่งนี้
ชัดไหม
มาดูฝั่งของผมที่ผมเห็นนะ
อันนี้เลขสาม
อ่าอันไหนมาไหม อันนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูของผมที่ผมจะชี้ให้ดูนะ
เลขสอง
เห็นไหม
เนี่ยสอง
เออหันทางนี้สองตัวเริ่มเลยนะ
สองกับสามเนี่ยสองกับสาม
เออ สองสามท่านผู้ชม
เออ
นี่เลขสองตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่เลยนี่
นี่สองเนี่ย นี่เลขสาม นี่สามอยู่นี่
นี่เหรอ
เนี่ย เห็นไหม
เห็นเห็น
สองสามเนี่ย
อ่า ท่านผู้ชมอาภาอาภาเห็นสองกับสาม
ของข้าง
แต่ดูตัวนี้ดูนี้ตัวนี้อันนี้
เออของข้างสาม
ตัวใหญ่มากเอานี้สามนะเอากล้องไม่โฟกัสให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมเห็นตัวนี้เป็นเลขหก
อืม
หกกับสามตัวนี้นะ หกสามโอ้นี่ศูนย์ป่ะนี่
อืม
เนี่ย
อืม
ศูนย์ หก สาม แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย อ่ะอาพารูปไปหน่อยเอามือเอามือรูปตรงนี้หน่อยดิมือเอามือรูปรูปเลย
เห็น
ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชม สามตัวเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม ขึ้นในกลุ่มเดียวกันเลยนะ เจ็ดศูนย์หก เอ้า ท่านผู้ชม ดำๆนี้นะเลขเจ็ดนะ ตัวนี้นะศูนย์ ตัวนี้เลขหก นี่กลุ่มเดียวกันนะ มือไม่นิ่งนะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดศูนย์หกนะเนี่ยเนี่ย เลขเจ็ด อันนี้คือจินตนาการของผมเองนะท่านผู้ชมอย่า <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเหมือนผมก็ได้นะนี่เจ็ดนะครับนี่เจ็ดตัวนี้นะเลขเจ็ด นี่เลขศูนย์และตัวนี้เป็นเลขหกลงมานี้นะเดี๋ยวผมจะใส่ขึ้นเลขให้ดูนะมันเป็นแบบไหนท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะ
แต่นี้ชัดมากเลยเนี่ย
อ่าไอ้นะครับ
เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าเนี่ยชัดมากเลย
ตอนนี้อาภาเห็นเป็นเลขเก้าท่านผู้ชมเลขเก้า ฝั่งนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับและตรงนี้ก็เป็นเลขห้าตัวนี้นะ โอเคสองจุดท่านผู้ชม เลยโอ้ยตรงนี้ยิ่งชัดเลยทางในเนี่ยอาภาถูด้วย ท่านผู้ชมเยอะ
อืมหกเลขหก
เนาะมันขึ้นเลยนะ
อืมเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อย
เอาไง จบแค่นี้แหละท่านผู้ชมได้แล้วเนาะ เดี๋ยวส่องให้ดูเดี๋ยวส่องให้ดูจุดนี้ก่อนอะให้ดูนานๆก่อนอะ
แค่นี้แหละไม่มีแค่นี้ อ่า
ให้ดูก่อนนะครับเจ็ด เจ็ดศูนย์หก เดี๋ยวให้ดูมีสองจุดนะเจ็ดศูนย์หกแล้วก็มีเลขสามตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ เจ็ดศูนย์หกนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวมาถ่ายด้วยอันนี้
อันนี้นะครับ อันนี้เจ็ดนะ อ่าตัวนี้เลขศูนย์นะครับตัวนี้เลขหกนะครับ เจ็ดศูนย์หก อ่าท่านผู้ชมดูดีๆนะเจ็ดศูนย์หกนะท่านผู้ชมเนาะแล้วของฝั่งอภาจะเป็น เจ็ด เก้าห้านะครับเจ็ดเก้าห้าของผมเป็นเจ็ดศูนย์หกนะครับ เจ็ดศูนย์หกก็เจ็ดเก้าห้านะ หวังว่าจะได้รับโชคนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้มาอยู่ที่วัดเผ่าไทยเพราะเอิญเห็นต้นตะเคียนต้นนี้ใหญ่มากท่านผู้ชมเลยมาส่องเลขให้ดู เนาะก็หวังว่าจะได้รับโชคเนาะที่เราไปดูไอ้ไข่กันต่อไป ไปไหว โอ้ชัด
ยังชัดเลยเนี่ย
ชัดชัดนะท่านผู้ชมดูนี้ดูในกล้องดูในกล้อง
เนี่ย
เห็นไหมนี่เลขเจ็ดนี่ชัดมากเลยเห็นไหมเลขเจ็ด
นี่เลขเก้า
ตรงนี้เลขเก้านะครับแล้วตรงนี้เป็นเลขห้า
จ้ะ
สามตัวนะท่านผู้ชม ชัดเนาะ อืม ไปท่านผู้ชมสองจุดโอเคนะได้เลขตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปเลขให้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ไข่ด้านล่างท่านผู้ชมมีไอ้ไข่ด้วยนะ ไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่แล้วกัน วันนี้มาอันนี้เขามีชื่อไหมเจ้าแม่ตะเคียนไม่มีชื่อปะ
ไม่รู้อะ
ไม่มีชื่อเนาะ เขาไม่มีชื่อไว้นะไม่ไม่รู้จะเรียกเจ้าแม่ตะเคียนเลย
เราก็ไม่รู้จะเรียกอะไร
อืม
ต้องถามเขา
เขาไม่ได้ตั้งชื่อไว้ท่านผู้ชมเนาะแต่ก็ ถ้าใครดูไลฟ์สดนะแจ้งทางวัดด้วยแล้วกัน <laughs> ตั้งชื่อเจ้าแม่ด้วยนะครับ <laughs> อาจจะมีการเข้าทรงหรืออะไรสักอย่างแหละท่านผู้ชมแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ชื่อไว้ให้เนาะอาจจะมีชื่ออยู่นั่นแหละท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมเนาะฝากท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเลขที่เราเห็นนะท่านผู้ชมอาจจะมองว่าตอนนี้มันยังสว่างอยู่นะแต่จริงๆความเป็นจริงจุดตรงนี้เนี่ยมันมืดแล้วนะท่านผู้ชมมันมืดแล้วล่ะมันเริ่มมืดแล้ว อืมนะครับ เอาท่านผู้ชมครับตอนนี้เรา เอาใหม่ ฮะ ใช่ ไม่ เอาท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราขอเลขกันบนนี้นะเมื่อกี้เราเดินทางมาสามคนนะยังไม่ยังไม่มืดขนาดนี้ท่านผู้ชมนะตอนนี้มันมืดมากเลยนะก็ขอสรุปเลขที่เราได้เมื่อกี้ท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปไปตัดเสี่ยงโชคดูนะมีสองจุดที่ให้สังเกตก็มีจุดหนึ่งที่ของอภานะครับก็เลขเป็น อ่าเจ็ดเก้าห้าใช่ไหมเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดก็ได้ท่านผู้ชมอยู่ในกลุ่มตรงนั้นเนาะถ้าชื่นชอบตัวนี้ถ้าเห็นตัวนี้นะท่านผู้ชมตัดเล่นสองตัวนะก็มีโอกาสเหมือนกันจุดหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเจ็ดศูนย์หก ก็อันนี้ก็ลองสังเกตดูแล้วกันว่ามันชัดหรือเปล่านะท่านผู้ชมเรามีสองจุดให้เลือกตรงนี้นะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนวัดเผ่าไทยท่านผู้ชมนะฝากท่านผู้ชมทุกท่านลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างมืดมากท่านผู้ชมอยู่ในวัดเผ่าไทยท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาเรียกอะไรนะเป็นสงครามโลกด้วยนะใช่ไหม เป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหม อืมตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะก็จะมีสถานป้อมปืนโบราณเก่าๆอยู่ด้านในนู้นด้วยท่านผู้ชมก็จะเป็นสงครามตั้งแต่สมัยสงครามเลยแหละเขาเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ที่พื้นที่ตรงนี้ เนาะก็เป็นพื้นที่ที่น่ากลัวสถานที่แห่งหนึ่งแต่มาแล้วก็ไม่น่ากลัวท่านผู้ชมมันเป็นพื้นที่โล่งเขาจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเนาะใครที่ชื่นชอบ เที่ยวสไตล์แบบนี้ก็ลองมาที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับก็วันนี้ขอฝากเลขตรงนี้กับเจ้าแม่ตะเคียนนี้ด้วยแล้วกัน ฮะ อากาศดีอ๋อใช่ที่นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ช่วงเวลานี้ฤดูหนาวด้วยนะจะพูดถึงมาฤดูธรรมดาเนี่ยก็ไม่ร้อนนะที่นี่ อากาศเย็นตลอดนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับใครที่ใกล้เขตพื้นที่พิษณุโลกที่นี่ลองมาเที่ยวดูนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาก่อนนะท่านผู้ชมเนาะกลับไปละนะได้เลขตามนี้อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้ได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับแล้วครับสวัสดีครับ